บ้านหลังสุดท้าย แตงโมนิดา แม่แท้ๆไม่กล้าเข้าอยู่ กระติกและเบิร์ดแฟนแตงโมขนของย้ายออกจากบ้านแล้ว หลังจากแตงโมนิดาได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ และตอนนี้มีคลิปหนึ่งที่ชาวโซเชียลแชร์กันจนไปไวรัลหนักมาก โดยคลิปที่คุณแม่พนิดาคุณแม่ของแตงโมนิดา ให้สัมภาษณ์สื่อถึงกับการเข้าไปในบ้านของแตงโมว่า เรื่องที่ว่าแม่เข้าไปอยู่ในบ้านของแตงโมนั้น แม่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้าน คือแม่เข้าไปหาสมุดเช็ค ตอนเข้าไปกลัวเหมือนกัน เพราะว่าบ้านนั้นเสียทั้งหมด ใครจะกล้าไปอยู่ เข้าไปอยู่ไหมล่ะ และแม่ก็เข้าห้องคุณพ่อ ห้องน้องโม หาของทั้งสองห้อง แม่ก็กลัวเหมือนกัน พ่อโมเขาก็เสียไปแล้ว แล้วเราก็หาของทั้งสองห้อง เจ้าของห้องไม่อยู่ทั้งคู่ก็รีบหารีบออก แต่ก็หาไม่เจอกลัวเหมือนกัน งานนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์กันเป็นเสียงหลงว่า แม่แม่แตงโมเตรียมขายบ้านแตงโมทาวน์โฮม3ชั้น มูลค่าสูงหลักล้านไม่ธรรมดา หลังก่อนหน้านี้โอนบ้านลูกเป็นชื่อตัวเองแถมแซงเคลียร์บ้านให้เกลี้ยงด่วน นอกจากเสื้อผ้าบ้านของน้องโมในตอนนี้ เขาจะมีไฟที่เป็นเครื่องมือไลฟ์สดชุดใหญ่ เขาซื้อไว้มีกล่องกระดาษที่แพ็คเสื้อผ้าเป็นอีกถุงๆเลย แล้วก็มีถุงใส่จิวเวลรี่ และพวกนาฬิกาเป็นลังเลยเกือบเป็นร้อยเรือน แล้วพวกสิ่งที่มีค่าน้องก็ยกให้คุณแม่ไปหมดแล้ว บ้านของน้องกับคุณพ่อโอนเป็นชื่อคุณแม่เป็นที่เรียบร้อย ทั้งบ้านทั้งรถ ถามว่าจะเก็บไว้หรือขายคุณแม่ให้แอนนาช่วย ก็แล้วแต่เขาเลย แม่ไม่มีปัญญาจะจัดการในเรื่องนี้ คุณแม่ว่าเขาจริงใจกับลูกของเรา เขาก็บอกว่าอยากหาช่างมารีโนเวทให้มันสวยขึ้น ถ้าจะขายก็ได้ราคามากกว่าตอนที่ซื้อ ส่วนในเรื่องของหนี้สินแตงโมเคลียร์หมดแล้วล่ะค่ะ ไม่มีน้องโมไม่มีหนี้สินเลย แม่ก็สบายใจแล้วทาวน์โฮมของน้อง3ชั้นแม่ไม่ชอบขึ้นบันไดเยอะ ตอนซื้อห้องละ4 ล้าน ทรัพย์สินของแตงโมด้วย แต่โดยคุณแม่บอกว่าได้นำเสื้อผ้าบางส่วนของแตงโมไปไลฟ์ขาย ซึ่งคุณแม่บอกว่าเพิ่งเอาไปแค่ถุงเดียวเดี๋ยวจะเอาไปอีก เห็นว่าไลฟ์ทั้งคืนได้ตั้ง 43,000 บาท